เอ็ดสั้นจีดีเด้อ เนาะ สู้สู้ เดี๋ยวถ่ายรูป ยืน ยืน ยืนกับน้อง ถ่ายรูปให้ ขึ้นไปหาน้องติล่ะ
มือกล้องบ่โปเลยนะคนเขา
ยังแบบได้ดมยา ไป ผู้ใด สูงบ่สูงครับ ว่ามื้อนั้นกุ้มกันได้ฮับข่าว ว่าข้าศึกเข้าท้าวสินไซ ภาษาขึ้นบันไดซื่อ ใครๆ ก็ขึ้นได้นี่แหละ เจดีย์นเรศวร อันนี้ทุ่งมะขามหย่อม ทุ่งมะขามหย่อม เออ มีแต่วัดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ ไอ้ย้อนพม่ามันอยากได้เนาะ แบบมันลุ่มไหม มันบ่แห้งแล้ง สังเกตไปเด้อ มันเป็นลุ่มแม่น้ำเลยเด้ บางทีล่ะเขาเฮ็ดให้นะ แกงข้าวปุ้นมาพี่ ลงฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้กิ่งหมูหน่อย มาถ่ายรูป มาถ่ายรูป ให้น้ำเนี่ย
ไอ้นี่บอกว่าเสียงคนสวด แต่ทำไมเขาไม่สวดตอนนี้
เสียงคนสวด
บอกแล้ว
ยับสุดมาไกลๆ
เอา หนึ่ง สอง สาม เอาวิดีโอถ่ายยังไงงาม เอาขึ้นหน้าบูเถอะ น้อยๆ นั่น เอายิ้มแน่ ยิ้มแน่ เอาแม่ถ่ายรูป